ยามเย็นของวันหนึ่งในฤดูเก็บเกี่ยว แสงแดดที่อ่อนลงสะท้อนกับรวงข้าวสีทอง ลุงพลมองไปยังแม่กุหลาบที่กำลังนั่งพักหลังเหน็ดเหนื่อยจากการช่วยเก็บเกี่ยว เขาตัดสินใจเดินเข้าไปหาพร้อมรอยยิ้มบางๆ กุหลาบ พักหน่อยไหม ไปนั่งที่กระท่อมริมนาโน่นดีกว่าไหม ลุงเตรียมน้ำสมุนไพรเย็นๆเอาไว้ให้ด้วย เสียงแหบห้าวของลุงพลเอ่ยพร้อมชี้ไปที่กระท่อมเล็กๆที่อยู่ปลายทุ่งนา แม่กุหลาบเงยหน้าขึ้นจากหมวกสาน เธอพยักหน้าน้อยๆก่อนจะลุกตามเข้าไป ลมเย็นพัดผ่านจนชายกระโปรงของเธอปลิวไหว เมื่อทั้งสองมาถึงกระท่อม ลุงพลช่วยประคองเธอให้นั่งบนแคร่ไม้ไผ่ที่ปูด้วยเสื่อเก่าๆ เขาหยิบน้ำสมุนไพรที่เตรียมไว้ให้ ส่งมาให้เธอ น้ำมะตูมเย็นๆ ชื่นใจเลยนะ แม่กุหลาบรับแก้วด้วยมือที่ยังมีรอยดินติดอยู่เล็กน้อย ขอบคุณค่ะลุงพล น้ำเย็นแบบนี้แหละ ที่ช่วยให้ลืมความเหน็ดเหนื่อยได้บ้างน่ะ เธอยิ้มให้เขา ทั้งสองคนนั่งอยู่เคียงข้างกัน ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบของทุ่งนา ลมพัดใบข้าวให้เอนไหวราวกับทักทาย ช่วงเวลานั้นพวกเขาไม่พูดอะไรกันมาก แค่เพียงมองธรรมชาติและฟังเสียงของมัน กุหลาบ ลุงพลทำลายความเงียบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เคยคิดไหมว่า บางทีการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มันก็สุขดีนะ เธอหันไปสบสายตากับเขา ดวงตาอ่อนโยนของลุงพลสะท้อนแสงสุดท้ายของวัน ค่ะ กุหลาบเองก็รู้สึกว่าที่นี่อบอุ่นดีจัง มีลุงพล มีทุ่งนา มีความสงบสุข กุหลาบไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้ว รอยยิ้มเล็กๆของเธอทำให้หัวใจของลุงพลเต้นแรง แม้เขาจะเคยบอกตัวเองว่าไม่ควรรู้สึกอะไรมากเกินไป แต่ในเวลานี้เขากลับอยากให้เธอได้พักพิงหัวใจไว้ที่เขา ถ้าอย่างนั้นกุหลาบก็พักที่นี่นานๆได้ใช่ไหม เขาถามออกไปตรงๆ แม่กุหลาบหลบตาเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้า ค่ะ กุหลาบจะอยู่ตราบใดที่ลุงพลยังอยากให้กุหลาบอยู่ เสียงลมพัดดังเบาๆ เป็นสักขีพยานให้กับคำพูดเหล่านั้น บางทีการนั่งพักในกระท่อมเล็กๆ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่เรียบง่ายและแสนอบอุ่น ในเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดยามเช้าลอดผ่านช่องระบายอากาศในกระท่อม รอยยิ้มของแม่กุหลาบที่ตื่นขึ้นมาก่อน และเห็นลุงพลกำลังเตรียมอาหารเช้าให้ ทั้งสองไม่พูดอะไรกันมาก แต่บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบทำให้ทุกอย่างรู้สึกลงตัว ให้กุหลาบช่วยทำอาหารเช้าหรือเปล่าคะเนี่ย แม่กุหลาบเอ่ยถามขณะที่เธอเห็นลุงพลตั้งใจหุงข้าวด้วยมือที่มีรอยเก่าแก่จากการทำงานหนักมาก่อน ไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวลุงทำเอง กุหลาบพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ ลุงพลยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน พร้อมกับชักชวนให้เธอนั่งลงบนโต๊ะ เป็นโต๊ะไม้เล็กๆที่ตั้งอยู่ข้างหน้าต่าง ขณะที่ลุงพลหันไปทำอาหารอยู่ แม่กุหลาบก็นั่งมองออกไปยังทุ่งนา เธอรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทุกสิ่งรอบตัวเธอมันเต็มไปด้วยสีสันของธรรมชาติ และเธอรู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ทำให้จิตใจของเธอเบิกบานขึ้น ท้องฟ้าวันนี้สวยจังเลยนะคะลุงพล แม่กุหลาบพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆ ลุงพลหันมามองตามที่เธอชี้ไปที่ท้องฟ้าสีครามสดใส ใช่ครับ อากาศดีแบบเนี้ยทำให้รู้สึกสดชื่น ไม่คิดว่าแค่ได้เห็นท้องฟ้าแบบนี้ มันก็ทำให้จิตใจของเราหายเหนื่อยได้เหมือนกันนะ แม่กุหลาบยิ้มบางๆ ขณะที่เขานำจานข้าวมาเสิร์ฟให้เธอ ขอบคุณค่ะลุงพล กินข้าวให้เยอะๆนะครับ ลุงพลพูดพร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มพูดต่อ กุหลาบ ถ้ามีเวลามาอยู่ที่นี่บ่อยๆนะ ลุงว่าคงดีมากๆนะ แม่กุหลาบเงียบไปชั่วขณะก่อนจะมองไปที่เขา ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ลุงพล ลุงพูดเหมือนกับว่าอยากให้กุหลาบอยู่ที่นี่จริงๆ ลุงพลถอนหายใจเบาๆก่อนจะตอบอย่างชัดเจน ใช่ครับ ลุงไม่ได้อยากให้กุหลาบมาแค่ช่วยงานที่นา แต่ลุงอยากให้กุหลาบมีความสุขที่นี่ เพราะว่าที่นี่มันมีทุกอย่างที่เธอต้องการ เขาหยุดไปเล็กน้อย แต่มองตรงไปที่เธอด้วยแววตาที่จริงใจ แม่กุหลาบรู้สึกใจเต้นแรง แต่ก็ไม่อยากแสดงออกเกินไป เธอมองเขาและยิ้มเบาๆ ที่นี่มันเรียบง่าย และทำให้กุหลาบรู้สึกเหมือนว่ามีที่พึ่งพิงนะคะ กุหลาบเป็นสาวลาวที่ย้ายมาอยู่ในเมืองไทยในชนบทแห่งนี้ เธอได้มีลุงพลคอยช่วยเธอในทุกๆเรื่อง สายลมพัดผ่านมาอีกครั้ง พร้อมกับความอบอุ่นที่ล่องลอยไปในอากาศ การพูดคุยที่เรียบง่ายนั้นทำให้ทั้งสองได้เข้าใจความรู้สึกของกันและกันมากขึ้น ความสงบสุขในทุ่งนากลายเป็นจุดเริ่มต้นของความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากขึ้น หลังจากอาหารมื้อเช้า ลุงพลพาแม่กุหลาบเดินไปยังแปลงนาเพื่อดูการเจริญเติบโตของข้าวที่เขาปลูก พวกเขาช่วยกันเก็บรวงข้าวที่สุกงอม ก่อนจะนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา มองไปที่ทุ่งนาแล้วรู้สึกดีใจนะ ที่เราได้ทำสิ่งนี้ไปด้วยกันน่ะ ลุงพลพูดอย่างจริงใจ แม่กุหลาบแม่ม่ายสาวลาวหันไปสบสายตากับเขา รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นและมั่นคง กุหลาบเองก็รู้สึกดีค่ะ ที่ได้อยู่กับคนที่เข้าใจ และเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ และในวันนั้นพวกเขาใช้เวลาร่วมกันในทุ่งนา ร่วมสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่จะคงอยู่ในใจทั้งสองไปตลอด ช่วงสายของวันลุงพลพาแม่กุหลาบเดินเลาะริมคันนาที่มีมันสำปะหลังและมันเทศปลูกอยู่เต็มสองข้างทาง ดินที่ชื้นจากฝนเมื่อคืนนี้ทำให้กลิ่นหอมของดินลอยขึ้นมาในอากาศ กุหลาบ มาช่วยลุงขุดมันตรงนี้หน่อยสิ เดี๋ยวเย็นนี้ลุงจะทำมันเผาให้กินนะ ลุงพลบอกพลางชี้ไปที่แปลงที่เป็นแปลงมันสำปะหลังริมคันนา แม่กุหลาบหัวเราะเบาๆก่อนจะย่อตัวลงไปข้างๆลุงพล ลุงพลนี่ไม่เคยขาดไอเดียเลยนะคะ จะทำอะไรก็ดูเรียบง่าย แต่ก็อบอุ่นเสมอเลย ชีวิตมันก็ง่ายแบบนี้แหละ ลุงพลหัวเราะพลางใช้จอบขุดลงไปในดิน แงะหัวมันสำปะหลังสีขาวที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินออกมา ถ้ามันอยู่ใต้ดินแบบนี้นะ มันก็จะไม่มีใครเห็นว่ามันดีแค่ไหน แต่พอขุดขึ้นมา ลุงว่ามันก็คุ้มที่เราได้ลงแรงไปน่ะ แม่กุหลาบยืนมองหัวมันที่ลุงพลขุดขึ้นมา เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เห็น เธอยิ้มออกมาเบาๆก่อนจะพูดว่า ลุงพลนี่เหมือนนักปราชญ์ประจำหมู่บ้านเลยนะคะ พูดอะไรออกมาก็ฟังแล้วรู้สึกดีทุกทีเลย ลุงพลหัวเราะอีกครั้งก่อนจะเอามันเทศที่ขุดได้ใส่ลงไปในตะกร้า ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ลุงก็แค่พูดสิ่งที่ลุงรู้สึก แต่ถ้ามันทำให้กุหลาบสบายใจ ลุงก็ดีใจแล้วนะ เมื่อได้มันเทศและมันสำปะหลังเพียงพอ ทั้งสองก็ช่วยกันล้างหัวมันที่บ่อน้ำใกล้ๆทุ่งนา น้ำเย็นๆทำให้มือที่เปื้อนดินของพวกเขาสะอาดขึ้นมาก ก่อนที่ลุงพลจะพาแม่กุหลาบกลับไปที่กระท่อม กุหลาบช่วยกันก่อไฟหน่อยสิ เดี๋ยวลุงจะเอามันพวกนี้เผาให้นะ ลุงพลพูดพร้อมกับยกฟืนมาก่อเป็นกองไฟเล็กๆหน้ากระท่อม แม่กุหลาบหัวเราะเบาๆก่อนจะช่วยลุงพลวางฟืนและจุดไฟ ลุงพลนี่ชอบทำอะไรแบบบ้านๆเสมอเลยนะคะ ก็ลุงเป็นคนบ้านๆยังไงล่ะ ลุงพลตอบกลับพร้อมกับเสียงหัวเราะ กลิ่นมันเผาที่กำลังสุกลอยมาพร้อมกับควันไฟที่ลอยขึ้นในอากาศ แม่กุหลาบนั่งพัดควันไฟไปมา ขณะที่ลุงพลคอยพลิกหัวมันเพื่อให้สุกทั่วถึงกัน ก็มันน่ะ กินมันเผาตอนร้อนๆนี่แหละอร่อยที่สุดแล้ว ลุงพลพูดพลางยื่นหัวมันเผา สีเหลืองหอมกรุ่นให้กับแม่กุหลาบ แม่กุหลาบรับมันเผามาพลางเป่าลมไล่ความร้อนก่อนจะกัดเข้าไปคำแรก หอมหวานมากเลยค่ะลุงพล ลุงพลมองดูแม่กุหลาบที่กินมันเผาด้วยความสุข ดวงตาของเขาสะท้อนถึงความอิ่มใจ ที่ได้ทำอะไรเพื่อเธอเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ถ้ากุหลาบชอบ เดี๋ยวลุงจะปลูกเพิ่มให้นะ เอาไว้คราวหน้ามากินด้วยกันอีกนะ แม่กุหลาบเงยหน้ามองเขา เธอยิ้มอ่อนๆก่อนจะตอบกลับ ขอบคุณค่ะลุงพล กุหลาบคงจะไม่ลืมวันนี้ไปอีกนานเลยจ้ะ และในช่วงเย็นวันนั้นท่ามกลางกลิ่นมันเผา และเสียงลมที่พัดผ่านรวงข้าว ความเรียบง่ายที่ล้อมรอบกลายเป็นความทรงจำอันอบอุ่นของคนทั้งคู่ หลังจากกินมันเผาเสร็จ ฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพู พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ทุ่งนาเงียบสงบ มีเพียงเสียงจักจั่นร้องคอไปกับเสียงลมที่พัดผ่านใบข้าว ลุงพล พักสักหน่อยเถอะค่ะ ดูท่าทางจะเหนื่อยมากแล้วนะคะ แม่กุหลาบพูดขณะที่มองลุงพลที่นั่งพิงเสาไม้ในกระท่อม เขาดูอ่อนล้าแต่ก็ยังยิ้มให้อย่างอบอุ่น เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็สุขใจ อยู่กับกุหลาบวันนี้นะ ลุงมีความสุขจริงๆนะ ลุงพลตอบเบาๆ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ แม่กุหลาบยิ้มอ่อนๆ ก่อนจะหยิบหมอนที่วางอยู่มาส่งให้กับเขา ถ้าอย่างนั้นนอนลงสักพักนะคะ เดี๋ยวกุหลาบจะนั่งอยู่ใกล้ๆนะคะ ลุงพลรับหมอนมาแต่แทนที่จะเอนตัวลงนอน เขากลับยิ้มและเอ่ยขึ้นว่า นอนด้วยกันสิครับ จะได้ไม่ต้องนั่งไม่เมื่อยน่ะ แม่กุหลาบลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ใบหน้าเริ่มขึ้นสีจางๆ แต่สุดท้ายก็พยักหน้าเบาๆ ก่อนจะนอนลงข้างๆลุงพลบนเสื่อที่ปูไว้ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้ไผ่ที่เปิดอยู่ กลิ่นหอมอ่อนๆของฟางและดินชื้นทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นยิ่งขึ้น ลุงพลหันหน้าไปมองแม่กุหลาบที่นอนอยู่ใกล้ๆ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน กุหลาบ กุหลาบรู้ไหม ตั้งแต่ลุงเสียภรรยาไป ลุงไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาอยู่เคียงข้างกับลุงแบบนี้อีกเลย ลุงพลพูดเสียงเบาๆแต่ว่าหนักแน่น แม่กุหลาบหันมาสบสายตากับเขา เธอเห็นความจริงใจที่ฉายชัดในดวงตาของลุงพล ลุงพลก็ไม่ใช่คนที่แปลกหน้าสำหรับกุหลาบหรอกค่ะ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก กุหลาบก็รู้สึกว่าลุงเป็นคนที่พึ่งพาได้ ขอบคุณนะที่คิดแบบนั้นกับลุงน่ะ ลุงพลพูดก่อนจะยื่นมือไปจับมือของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้หัวใจของแม่กุหลาบเต้นแรง เธอไม่ได้ปฏิเสธ แต่กลับปล่อยให้เขาจับมือของเธอไว้แน่น อยู่ที่นี่ด้วยกันบ่อยๆนะกุหลาบ ลุงอยากมีใครสักคนที่แบ่งปันวันเวลาแบบนี้กับลุงด้วยน่ะ ลุงพลเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง แม่กุหลาบยิ้มเล็กๆ ก่อนจะกระชับมือของเขาแน่นขึ้น ถ้าที่นี่มีคนอย่างลุงพลอยู่ กุหลาบก็อยากกลับมาอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะคะ ทั้งสองนอนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง มีเพียงเสียงลมพัดผ่าน และเสียงหัวใจที่เต้นแรงของคนทั้งคู่ ความเงียบสงบที่นี่ไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัด แต่กลับทำให้รู้สึกถึงความผูกพันที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ ฝันดีนะกุหลาบ ลุงพลพูดพลางยิ้มก่อนจะหลับตาลง ฝันดีค่ะลุงพล แม่กุหลาบตอบเบาๆก่อนจะหลับตาเช่นเดียวกัน ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในกระท่อมเล็กๆนี้ ความเรียบง่ายและความอบอุ่นของพวกเขาเริ่มต้นกลายเป็นสายใยบางๆที่เชื่อมโยงหัวใจของทั้งสองดวงให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ค่ำคืนที่เงียบสงบ พระจันทร์ลอยเด่นบนท้องฟ้าส่องแสงสีนวลเข้ามาในกระท่อม หลังจากนอนฟังเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งนาอยู่นาน ลุงพลขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะหันมามองแม่กุหลาบที่ยังนอนหลับตาอยู่ กุหลาบ หลับหรือยัง เสียงกระซิบแผ่วเบาของเขาดังขึ้น แม่กุหลาบลืมตาขึ้นมอง ลมหายใจอุ่นๆของเขาอยู่ใกล้จนเธอรู้สึกได้ ยังค่ะ ลุงพลมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ลุงพลยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ลุงอยากถามอะไรสักอย่างน่ะ ถ้ากุหลาบไม่รังเกียจ ลุงขออยู่ข้างกุหลาบแบบนี้ไปเรื่อยๆจะได้ไหม แม่กุหลาบนิ่งไป ใจของเธอเต้นแรงจนแทบได้ยิน เธอมองลึกเข้าไปในดวงตาของลุงพล ซึ่งเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและจริงใจในความมืดนั้น ลุงพล กุหลาบไม่ได้รังเกียจหรอกค่ะ เธอตอบเสียงเบา แต่เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ลุงพลพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือของเธออีกครั้ง คราวนี้เขากุมมือของเธอไว้แน่นขึ้น ลุงเข้าใจนะ ลุงแค่ดีใจที่ได้ยินคำนี้จากกุหลาบนะ แม่กุหลาบไม่ได้ดึงมือออก แต่กลับปล่อยให้เขาจับไว้อย่างนั้น ความเงียบเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้มันกลับอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมาย ลุงพลค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้แม่กุหลาบทีละนิด เขาใช้ปลายนิ้วเกี่ยเส้นผมที่ตกลงมาปกใบหน้าของเธอ กุหลาบ กุหลาบสวยจัง สวยกว่าที่ลุงเคยคิดไว้มาก แม่กุหลาบหน้าแดง ด้วยเธอเป็นคนลาว เธอจึงมีผิวที่ขาวมากๆ เธอหลบสายตาเขาด้วยความเขินอาย ลุงพล พูดอะไรแบบเนี้ย กุหลาบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ยินคำนี้จากใครอีก แต่ลุงพูดจากใจจริงนะ ลุงพลตอบกลับทันที เขามองเธออย่างจริงจังก่อนจะโน้มตัวเข้ามาใกล้ เงาของเขาทาบทับเธอจนแม่กุหลาบรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ใกล้กันมากขึ้นทุกที กุหลาบ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เธอหลับตาลงอย่างช้าๆ ความรู้สึกอบอุ่นจากมือที่ยังคงกุมกันไว้ และหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกนี้ได้อีก ลุงพลค่อยๆ ก้มลงจนริมฝีปากแตะหน้าผากของเธออย่างแผ่วเบา ราวกับจะสื่อถึงคำสัญญาที่ไร้ซึ่งคำพูด ขอบคุณที่ทำให้ลุงได้ใกล้ชิดกับกุหลาบแบบนี้นะ เขากระซิบ แม่กุหลาบลืมตาขึ้นมองเขา ใบหน้าของเธอยังคงแดงระเรื่อ เธอยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบกลับ ลุงพล ถ้าลุงยังอยู่ตรงนี้ กุหลาบก็พร้อมจะอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะ ค่ำคืนนั้น ลมหายใจของทั้งสองประสานกันภายใต้แสงจันทร์ ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งเกินคำบรรยาย ได้ก่อเกิดขึ้นในกระท่อมเล็กๆ กลางทุ่งนาแห่งนี้